ครับแล้ววันนี้นะครับตามคำขอเนาะที่ทุกคนขอมาเยอะมากเลยนะครับให้เราพาทัวร์บ้านเรานะครับ
ตัวบ้าน
ทุกคนนี้เป็นมุมเลี้ยงปลานะครับ
ปลา
แบบมุมเอาไว้แบบตื่นเช้ามา นั่งเล่นนะครับ ที่ไม่เคยนั่งเล่นเพราะไม่ใช่เลยนะ ไม่เคยตื่นเช้านะครับคือเขาจะต้อง ถอดเสื้อโชว์คนขับผ่านไปผ่านมาทุกคน
โอ้ย
เข้า นี่ห้องนอนพี่เปอร์เองนะครับ เข้ามาก็จะเจอเลย นี้ก็จะเป็นมุมที่เราไว้ทำงานใหม่ครับเราเพิ่งทำใหม่ทุกคนอันนี้มุมนี้ก็คือ เป็นฉากที่แบบว่า
feel แบบ
คิดขาวๆ clean clean พูลวิลล่าห้าสามพันห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปจะเป็นห้องของ น้องมาเกรซนะครับต้องเดินผ่านห้องบิมมาก่อนถึงจะเข้าได้นะไม่งั้นก็เข้าไม่ได้ทุกคนเข้าใจปะเพราะฉะนั้นห้องนี้มันเป็นทางผ่านนะครับ ทางพี่ผ่านนะ
เอาละ
ไปดู มาเกตว่าจังได้ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องเปอร์
ครับ เกต
Channel อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับตามคำขอเนาะที่ทุกคนขอมาเยอะมากเลยนะครับให้เราพาทัวร์บ้านเรานะครับทุกคนและก่อนจะไปนะครับเรามีเกมนะครับที่เล่นง่ายๆแต่ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม
ตัวบ้าน
Candy Pop เกมคิวตุ๊กตาหรือว่าเป็นเกมสายพื้นบ้านนะมาเก็ตไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าปูปลาไฮโลนะครับและจะบอกว่ามีมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับผมถ้าใครสนใจ add ไปที่
เอส บี บี ห้าสี่ห้านะครับผมอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ต้องมี at นำหน้านะครับผมแล้วก็จะบอกว่าถ้าใครบอกเขาว่ามาจากช่องเปอร์เกต
มีแอดด้วย
Channel นะครับจะได้รับนัดโบนัสทันทีนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า
นะครับผม และนี่ครับทุกคนมุมแรกก็คือมุมไหว้ของเราก็คือพระพิพระพิฆเนศไม่ใช่นะครับพญานาคนะครับผมเป็นมุมที่เราไหว้บ่อยๆนะครับแล้วก็จะเข้ามาก็จะเจอสิ่งครับสิ่งทองนะครับเอาไว้เขาจะสิ่งชั่วร้ายนะครับแต่ก็ไม่ยอมไปสักทีครับ
สิ่งฮิปเปอร์
แล้วมุมนี้เป็นมุมเลี้ยงปลานะครับแบบมุมเอาไว้แบบตื่นเช้ามา
ปลา
นั่งเล่นนะครับ หรือเปล่านะครับหรือที่ไม่เคยนั่งเล่นเพราะไม่ใช่เลยนะไม่เคยตื่นเช้าทุกคนแล้วมุมก็เป็นมุมออกกำลังกายนะครับของมาเกรซนะครับหน้าบ้านนะครับคือเขาจะต้อง
หน้าบ้าน
ถอดเสื้อโชว์คนขับผ่านไปผ่านมาทุกคน
โอ้ย
เข้ามาดูในบ้านกันเลยครับทุกคนมา นี่เข้ามาในบ้านนะครับก็จะเจอของกินเต็มตู้เลย
เออ
ปิดประตูด้วยเถอะ แล้วก็จะมาเจอรูปน้องชายเลยครับนี่น้องชายรูปเล็กหน่อยครับเพราะว่าเขาทำมาให้เล็กเออแล้วก็จะมาเจอ
อ๋อ แล้วเจอรูปพี่ชายนะครับนี่
นี่
ของพี่ชายก็จะใหญ่ไปหน่อยเพราะว่าเขาทำให้
เข้าไปดูห้องนอนพี่เปอร์กันครับทุกคนไป นี่ห้องนอนพี่เปอร์เองนะครับเข้ามาก็จะเจอเลย พอเข้ามาในห้องนะครับก็จะมาเจอต้นไม้ไฟ ทั่วไปนะครับนี่มุมห้องเราเองนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้องพิมพ์นอนอยู่นะเพราะว่า พี่ให้น้องมานอนในห้องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าห้องตัดต่อเสียงมันดังนะครับ มุมทีวีนะครับ
ผมนอนได้ไหมห้องพี่อะ
ได้
ผมนอนได้ปะ
ได้
นอนแบบ
อธิบายดิว่าในห้องพี่มีอะไรบ้างเกลลองอธิบายสิ
แล้วก็มีไฟนะครับผมเป็นไฟอ่ากาแล็กซี่นะครับผมแล้วก็มีหลอดไฟข้างหลัง
เออ ทีวีนะครับไว้ไว้ดู
ทีวี
Netflix
เออ มาดู Netflix ที่ห้องเราไหมเออไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นมุมน้ำหอมของใช้ส่วนตัวนะครับบาบางนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลยถามว่าพอไหมตู้ใส่พอไหม
โต๊ะเครื่องปรุงเครื่องแป้ง เสื้อผ้า
ไม่นะครับ ก็คร่าวๆห้องพี่เปอร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ รวมๆก็แค่นี้นะครับผม แล้วก็ไปดูข้างนอกกันนะครับ และออกมานะครับก็จะเป็นมุมพระพิฆเนศนะครับนี่เราไหว้บ่อยมากนะครับแบบขออะไรก็จะได้เนาะเกเนาะแล้วก็มุมที่เราภูมิใจนำเสนอไว้ก็คือสตูดิโอใหม่ของเรานะครับเอาไว้ทำงานนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมที่เราไว้ทำงานใหม่ครับเราเพิ่งทำใหม่ทุกคนอันนี้มุมนี้ก็คือเป็นฉากที่แบบว่า
feel แบบ
คิดขาวๆ clean ๆเนาะ
โบราณอเมริกา
Feel แบบว่า
feel แบบทางการทางการหน่อยนะครับ
แต่งงาน
ใช่แล้วก็หันกลับมาฝั่งนี้ก็เป็น
wedding
feel แบบ พูลวิลล่าห้าสามพันห้าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายงานปกติไฟเฟยไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าเราเพิ่งถ่ายงานคลิปก่อนเสร็จนะครับต่อไปจะเป็นห้องของ น้องมาเกรซนะครับแต่ว่ามาเกรซไม่ค่อยนอนแล้วนะครับจะเป็นพวกทีมงานตัดต่อนอนแทนนะครับเราจะเข้าไปดูเลย
แล้วแกไปนอนไหน
ไป ไปครับนี่ก็คือห้องของตอนนี้เป็นห้องของน้องบิมไปแล้วนะครับทองนะครับอันนี้จะเป็น ทั่วไปทุกคนจะมีเตียงอันเดียวแล้วก็มีตู้โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งหรือเปล่านะครับโต๊ะเครื่องแป้งหรือเปล่า
แทบจะเป็นห้องเก็บของห้องหนึ่ง
เออถ้าจะเป็นห้องเก็บของ
รวมถึงเครื่องดูดฝุ่นก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
เมื่อก่อนเป็นห้องมาเก็ตครับแต่เดี๋ยวนี้มาเก็ตไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ
กล้องกล้อง
เอ้ยทุกคนจะบอกว่าบ้านเนี้ยเป็นเหมือนบ้านเข้าวงกตอ่ะก็คือถ้าจะเข้าห้องคอมนี่นี่คือประตูห้องคอมห้องตัดต่อนะครับต้องเดินผ่านห้องบิมมาก่อนถึงจะเข้าได้นะไม่งั้นก็เข้าไม่ได้ทุกคนเข้าใจปะเพราะฉะนั้นห้องนี้เหมือนเป็นทางผ่านนะครับทางพี่ผ่าน
มาเก็ตไปอยู่ไหน เอาละ
ไปดู ห้องคอมครับผมไปไปดูห้องตัดต่อเลยครับ ชักเอ๋นี่อันนี้เป็นห้องทำงานนะครับ แรกย้ายเริ่มขึ้นเลยว่าไม่ได้เก็บเลยนี่ส่วนใหญ่คนตัดต่อก็จะนอนนี่เลย
อืม
นะครับ พวกดนตรีพวกอะไรอยู่ในเนี้ยคือ ถ้าจะมุดว่าสมมุติว่า <laughs> ถ้าสมมติว่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะเกต
ครับ
จะเล่นดนตรีจะตัดต่อเพลงจะตัด เอ็ม วี เอียงวะ จะแบบทำอะไรเกี่ยวกับ everything ที่มีเสียงนะครับหรือไม่ก็ ที่มันแบบเสียงดังเววายสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ก็จะมาอยู่ในห้องนี้กันหมดเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าห้องนี้มันจะรกๆที่สุดในบ้านนะครับแบบ
อืม ใครมาก็มารวมอยู่ตรงเนี้ย
เละอะทุกคนเมื่อก่อนโซฟานี่อยู่กลางบ้านนะครับแล้วก็ไม่มีที่นั่งกันนะครับเพราะว่ามันรกก็เลยเอ้า ย้ายกลางบ้านมาไว้นี่เลยจบๆไปนะครับผมบ้านเราก็มีแค่นี้เนาะมีคอมตัดต่อมีอะไรเรื่อยเปื่อย
มีแค่นี้นะ รอบบ้านก็ไม่มีอะไรรอบบ้านนะ
เราบ้านก็มีวัว มีและนี่ก็คือแบบ ในบ้านเราทั้งหมดนะครับส่วนรอบบ้านเรายังไม่ถ่ายให้เพราะว่ามีแต่วัวทุกคนไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่วัวเพื่อนมาเก็ตอะ
เหรอ
ใช่ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้ว ฝากเฮ้ย ฝากทุกคนนะ เอาที่นั่งเยอะแยะเอาเอา
ฝากสิ
ฝากกดไลค์
กดแชร์เอ้ยไม่ใช่สิกด
กด
subscribe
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 อย่า นะครับผมช่องพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราไปนานๆนะครับแล้วว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะให้เราทำอะไรก็เม้นต์มานะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ดี เจ
มาเก็ตว่าจังได้ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้